สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นคลิป Army List Emperor Children สองพัน แต้มนะครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary War Game ร้าน War Game ระดับตำนานที่บางใหญ่ ใครจัดทัพแล้วหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้ ใครที่อยากหาของเสริมทัพไปดูที่ร้านได้นะครับ แล้ว Emperor Children วันนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ เราคิดว่าปัจจุบันนะครับกล่องของ Emperor Children ที่เป็น Season of Slaanesh Army Set เนี่ยหายากแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นเล่นใหม่ในตอนนี้แล้วหาของง่ายนะฮะ ต้องเล่นบ้านที่มันไม่ได้เป็น Noise Marine เยอะ ก็เลยมองว่าบ้าน Exquisite Swordsmanship นะครับค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยสำคัญสองอย่าง อย่างแรกครับ ของมันหาไม่ยาก เป็นของที่แบบสามารถซื้อได้เลยในตอนนี้ ไม่ใช่ของ Limited แบบ Army Set กับ สอง คือบ้านนี้ครับเล่นง่าย กติกาไม่ยากครับ บางบ้านเนี่ยต้องกำหนดว่าต้องทำลายเขากี่ unit ถึงจะได้ buff ใน turn นั้นทำไม่สำเร็จโดน damage อีก หรือบางบ้านเนี่ยต้องโยนเรื่อง buff ของเทพ Slaanesh ไปไปมาๆครับ มันค่อนข้างจะวุ่นวาย แต่บ้าน Swordsmanship เนี่ยมันเล่นง่ายทำไมอ่ะ มันบอกว่าถ้า unit ของเราทำการชาร์จใน turn นี้ ตอน fight phase ครับ เลือกหนึ่งอย่างว่าเป็น Lethal Hit หรือ Sustain Hit ครับผม อาวุธตีประชิด melee ของเราเนี่ย จะมีความสามารถนั้น แปลว่าคุณไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณชาร์จไป ถ้าศัตรู toughness สูง เช่นรถถัง monster หรือเป็นพวก character อย่างเงี้ยฮะ คุณเลือก Lethal Hit ทอย To Hit ออก หก ปุ๊บ ทะลุ To Wound เช็ค save เลย หรือถ้าเกิดคุณเจอโหฝูงใหญ่มากเลย พวก Tyranid เงี้ย คุณเลือก Sustain Hit หนึ่งครับผม ทอย To Hit ออก หก ปุ๊บ แตกมันอีกหนึ่งครั้งครับ ทำให้คุณปราบ unit ศัตรูที่มันโมเดลเยอะๆได้ง่ายขึ้นครับ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะผม ชาร์จปุ๊บ ดู toughness ถึกมากก็ Lethal Hit จำนวนเยอะถึกน้อยก็ Sustain Hit ครับ ค่อนข้างง่าย อีกอย่างคือกฎของกองทัพเราครับ มันบอกว่าเมื่อ Fall Back แล้วชาร์จฟรี แปลว่า คุณจะใช้กฎนี้ได้คุ้มค่ามาก เช่น คุณเอากองนี้ชาร์จศัตรูหนึ่งกองเขาตายไม่หมด คุณ fall back มา แล้วชาร์จกองใหม่ครับผม ง่ายสุดๆ เอ้ยโอเค อธิบายกฎของบ้านกับกฎกองทัพไปแล้วไปดูเรื่องของ unit กันบ้างดีกว่าอ้อเรื่องกฎบ้านลืมบอกไปนิดนึง คุณไม่สามารถ fall back แล้วชาร์จซ้ำเป้าเดิมได้นะ ต้อง fall back แล้วชาร์จเป้าใหม่นะครับ อันนี้สำคัญ บางคนลืม เฮ้ย ผม fall back แล้วผมขอชาร์จคืนอีกทีครับ ซ้ำไม่ได้นะฮะ ต้องเปลี่ยนเป้าด้วย ตัวแรกครับ Fulgrim สามร้อยแปดสิบห้า แต้มครับผม ก็ตีประชิดแรง ตีประชิดหนักครับ แล้วดูการโจมตีของ Fulgrim ครับ มี Sustain Hit หนึ่งให้อยู่แล้ว ดังนั้นครับ คุณก็แค่เสริม Lethal Hit เข้าไปครับผม แปลว่าทุกดัก Fulgrim ครับ มี Sustain Hit และ Lethal Hit ให้หมดเลย ดูเดือดจังวะ อันนี้ง่ายๆครับผม อีกอย่างคือตัว Fulgrim เนี่ยมัน move สิบสี่ นิ้ว มี fly แปลว่า สมมุติว่า Deep Strike Fulgrim ลงมา ชาร์จกองหน้าเขาเสร็จปุ๊บ เคลียร์เสร็จไม่เสร็จไม่รู้อะ คุณ move ไปต่อ แล้วชาร์จอีกกองแนวหลังเขาเนี่ยครับ รับรองว่าสนุกครับ เหมือนโดนงูเลื้อยทะลวงเข้ามา สองหมื่น โยชน์ ฟรึบเข้ามา ถึงกลางบ้านเขาบอกเลยตัว Fulgrim เนี่ยนะ ถัดไปครับ Lucius the Eternal ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม Lucius เนี่ยมันเก่งตรงที่ว่า ถ้ามันเจอคู่ต่อสู้เก่งๆครับ เช่น Character Monster Walker เนี่ย มันสามารถ reroll hit roll กับ wound roll ได้ แล้วเราเลือก buff บ้านให้กับอาวุธของมันได้ครับ Blade of Rear แปลว่า ดาบของมันเนี่ย จะปรับไปตามศัตรู ถ้าตีตัวเก่ง เอา Lethal Hit ตีตัวที่แบบจำนวนเยอะๆ Sustain Hit ครับผม อีกอย่าง ตัวนี้มัน lead ตัว Forest Blade ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ lead ใคร เราจะได้ Fight First ดังนั้นครับ ตัว Lucius เนี่ย เดินเดี่ยวครับผม ไม่ต้อง lead ใครครับ เดินดื้อๆเลย เจอใครแบบเป้าหมายสำคัญอยากตีหน้าวิ่งเข้าไปหาผม ชาร์จใส่ เท่านั้นแหละครับ ตัวของ Lucius The Eternal ถัดไปครับ Lord Exultant ครับผม ตัวนี้หาได้จากกล่องของ Combat Patrol ครับ มีแน่ๆหนึ่งตัว ก็เปิดสองกล่องก็น่าจะได้ครบสองตัวพอดีฮะ เอามา lead Infector ครับ ห้าตัว เพื่อแจก Lethal Hit ให้กับลูกๆ แปลว่า ถ้าเอานี่เป็นตัว lead แล้ว Infector ได้ Lethal Hit ทั้งหมด รวมถึงตัวมันเองด้วยนะ คุณประกาศว่าบ้านเป็น Sustain Hit ครับ แปลว่าทุกการโจมตีของกองนี้เนี่ย มี Sustain Hit และ Lethal Hit อาวุธครับใช้ถือเป็น Phoenix Spear กับ Raptor Lash ครับผม Phoenix Spear เนี่ย มันจะมีความสามารถคือ ถ้าคุณชาร์จได้ Lance ด้วย อ่า เครื่องมากๆ กองนี้ครับ ขนส่งโดย Rhino ก็เริ่มเกมมาก็ใส่ Rhino ไว้ครับ เป็นหัวหน้าหนึ่งตัวลูกน้องห้าตัวใช่ไหม แล้วก็วิ่งไปถึงจุดที่ต้องการปุ๊บ ตอน move phase ครับ คุณก็ปล่อยลงมา แล้วก็หาทางวิ่งชาร์จศัตรูเอาครับ ง่ายๆอย่างนั้นเลย Lord Exultant ครับ หนึ่งตัวจะติด Enchantment ที่มีชื่อว่า Rise to the Challenge ครับผม มันบอกว่าเมื่อตอนจบ Fight Phase ถ้าติด Engagement กับศัตรูที่เกินสองโมเดลขึ้นไป โมเดลนี้ครับจะตีได้อีกหนึ่งครั้ง ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมนะ คือแบบว่าเฮ้ย Fight Phase แล้วสู้เสร็จปุ๊บ น่วมกันหมดแล้ว แต่ว่าศัตรูมีโมเดลเหลือเกินสาม สามตัวขึ้นไป เกินสามโมเดล เออ สี่แล้วกัน ผมเอาชัวร์ สี่โมเดล กดใช้ปุ๊บครับ มันจะตีได้หนึ่งครั้ง ซึ่งเวลาตีเนี่ย buff บ้านที่เคยมีก็ยังคงอยู่นะฮะ แต่มันถ้าเกิดว่าลูกน้องตายหมด อด Lethal Hit ไหม ไม่อดครับ เพราะมันบอกว่าคุณสามารถเลือกความสามารถบ้านได้อีกรอบ แปลว่าถ้าเกิดคุณตีด้วยตัวเนี้ยอีกรอบหนึ่ง แล้วลูกน้องตายหมดแล้วเนี่ย ไม่มี Lethal Hit ถูกไหม คุณประกาศใช้ buff บ้านอีกรอบครับ ก็มี Lethal Hit Sustain Hit เหมือนเดิมครับผม โอ้โห อย่างเดือดครับตัวนี้ ก็ติดไว้หนึ่งตัวนะฮะ ตัวหนึ่งก็จะติด อีกตัวหนึ่งก็ไม่ติดนะ ถัดไปครับ Infector ห้า ตัวครับ สอง กอง เอาไว้ให้ตัวของ Lord Exultant Lead กองนี้ครับ เนื่องจากมี Lord Exultant Lead ก็จะมีทั้ง Lethal Hit จาก Lord แล้วก็ Sustain Hit จากกฎบ้านครับผม อาวุธใช้เดิมๆครับ เป็น Dueling Saber กับ Rapture Lust ของ Obsessionist ก็คือตัวแชมเปี้ยนของกองนี้ครับ มีความสามารถพิเศษอีกอย่างคือว่า ถ้าทำลาย unit ศัตรูได้ ให้ test Leadership ครับผม test ผ่านได้หนึ่ง ซี พี เป็นตัวปั๊ม ซี พี ได้ด้วยนะกองนี้สองกอง Chaos Rhino ครับ เอาไว้ขนแก๊ง Lord Exultant กับ Infector ครับ คันละหนึ่งกอง มีเหตุผลนิดนึงคือ เฮ้ย ถ้ามีตัว Leader ทำไมไม่เล่นกองสิบตัวล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นกองสิบเนี่ย แต้มจะแพงมาก Rhino แปดสิบ แต้ม ทหารสิบตัว ร้อยเจ็ดสิบ Leader อีก แปดสิบ รวมเป็น สามร้อย กว่าแต้มครับผม มันแต้มเยอะเกินไปกับ unit unit เดียว ถ้าเกิดโดนเล็งเก็บนะครับ จะเสียหายหนัก ดังนั้นเนี่ย ใช้แค่ ห้า ตัวจะดีกว่า แล้วก็อีกอย่างคือมันช่วยเรื่องของความสะดวกในการที่คุณจะตีศัตรูได้ง่ายขึ้นครับ สิบ ตัวบางทีมันล้อมไม่หมดอะ ติดนู่นติดนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น ห้า ตัวเนี่ยโอกาสที่จะล้อมได้หมดตีได้ครบมันจะเยอะขึ้นครับผม อาวุธครับเป็น Combi Weapon ครับ เพราะมี Anti Infantry ครับผม ตัวของทัพเราเนี่ยจะเน้นเคลียร์ Infantry ซะเยอะนะฮะ ต่อไปครับ Tormentor ห้า ตัว เอามาเพื่อ Objective Defy ก็คือ Objective Secure อะผมชอบติดคำนี้มากกว่านะ Sticky Objective อะไรก็ว่าไปฮะ ก็คือว่าเมื่อยึดจุดแล้วเดินออกไป จุดนั้นเป็นของเราอยู่ อันนี้เอาไว้เพื่อทำแต้มครับผม ยึดแล้วเดินไปทำนู่นทำนี่ต่อแล้วยึดจุดใหม่ฮะ อาวุธตามใจชอบเลย ไม่เน้นเรื่อง damage จากกลุ่มนี้ครับ เน้นว่าเพื่อไปยึดจุดแล้วก็ทำให้เป็นจุดของเราตลอด จนกว่าเขาจะมาแย่งจุดเราคืนฮะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ทีเด็ดครับ Forest Blade หก ตัว สอง กอง ดีตรงไหน Forest Blade เนี่ย มัน damage ไม่สูงนะ damage มันแค่ สอง เอง แต่ว่า เอ พี ลบสาม ถ้าเป็นกอง หก ครับ ตี สิบแปด ครั้ง เยอะมากๆ แล้วความสามารถส่วนตัวมันคือ Demonic Patron ครับผม ทอย To Wound ได้ สามบวกติด Critical Wound แปลว่าเข้าเลย คุณจะตีตัว toughness เท่าไหร่ก็ตาม ขอแค่ทอย Wound ออก สามบวก ถือว่า Wound สำเร็จครับ เข้า ถ้าตีตัวไม่มี Invul Save ครับ มันจะยังไงก็ save ที่ ห้า บวกอะ เพราะมันลบสาม แล้วถ้าเกิดกด gem ของบ้านครับ อีกหนึ่ง เป็น เอ พี ลบสี่ครับผม ต้อง save ที่ หก บวก คือถ้าเกิดคุณเอาไปตี Infantry ครับ คุณน่าจะเก็บได้หลายโมเดลอยู่ แล้วจะทำให้ buff บ้าน เอ้ยไม่ใช่ ทำให้ ability เนี่ย มันไม่ส่งผลเสีย คือ Demonic Patron เนี่ย ใช้ปุ๊บ มันตี สามบวก Critical Wound ก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณทำลายโมเดลฝ่ายตรงข้ามไม่ได้สักโมเดลเดียวเนี่ย คุณต้องเอาโมเดลเราทิ้งหนึ่งตัวครับผม Forest Blade ตายไปเลยหนึ่งตัวไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าเกิดคุณตี Infantry เนี่ย ยังไงก็ผมว่ามีมีตายอะ เพราะ damage มันค่อนข้างสูงครับ หก ตัวเนี่ย สิบแปด ครั้ง สามสิบหก damage แบบเต็มๆ สมมุติว่าเข้าสักครึ่งหนึ่งก็สิบ สิบแปด damage อะครับ มันต้องมีอะไรตายบ้างแหละ ต่อให้เป็นตัวแบบพวก Walker ทั่วไป อย่างเช่นพวก Armi Armiger เนี่ย หรือพวกรถถังเนี่ย ก็น่าจะระเบิดอะ สิบแปด damage เอาไม่อยู่หรอก ขออย่างเดียวครับ ไอ้กองนี้เนี่ยค่อนข้างแพ้ Invul Save ถ้าเกิด Invul Save หนักๆ หรือลด damage นะครับ มันตีไม่ตาย ก็ต้องระวังหน่อย แต่เป็นแบบกองใหญ่ๆ เช่นกอง ห้า ตัว กอง สิบ ตัวเนี่ย ยังไงผมว่าเก็บลงครับ เพราะว่า เอ พี ลบสอง damage สอง สิบแปด ครั้ง ยังไงก็ลง แล้วทั้งหมดที่พูดเนี่ยครับ ไม่รวม Sustain Hit นะ buff บ้าน คุณบอก buff บ้านเป็น Sustain Hit เนี่ย ตี สิบแปด ครั้ง ออก หก สัก สาม ครั้งเนี่ย เพิ่มอีก สาม ดาบครับผม ค่อนข้างแรงมาก กองนี้ก็พยายามหาจุดเดินดีๆครับ ค่อยๆล้อไปแล้วหาเป้าแล้วพุ่งชาร์จใส่ครับผม บ้านเราเน้นการชาร์จอยู่แล้วนะฮะ สองกองครับ กองละหก สุดท้ายครับ Daemon Prince of Slaanesh with Wing ตัวนี้เก่งมากๆ กับบ้าน Slaanesh นะครับ คืออันดับแรก Demonic Destruction ครับผม เมื่อชาร์จใส่ศัตรู ทอยเต๋าตามจำนวนโมเดลของฝ่ายของตัวที่โดนชาร์จไป เช่น สิบ ตัวทอย สิบ ลูก ออก สี่ บวกครับ โดน หนึ่ง Mortal Wound สูงสุดที่ หก Mortal Wound แปลว่า ถ้าเป็นกอง กอง ห้า เนี่ย อ่ะ แน่ๆ ผมว่าโดนแน่ๆ สอง Mortal Wound น่ะ มี มีให้เห็นนะครับ แล้วตัวมันเนี่ย ตีโคตรแรงเลย ยิ่งถ้าเกิดคุณแจก Sustain Hit ให้กับมัน หรือ Lethal Hit ให้กับมันเนี่ย ก็ damage ล้นเหลือไปสุดๆครับผมตัวนี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะกับบ้านของ ไอ้บ้านของนักดาบเนี่ย แล้วก็ หนึ่ง ตัวครับ ติดเป็น Blinding Speed ครับ ใช้ได้ครั้งเดียวนะ ต่อเกม กดแล้วได้ Fight First ครับผม แปลว่าถ้าเกิดเขาแบบ เราชาร์จไปปุ๊บตีเขาเสร็จ เขาไม่ตายจนหมด เขาแบบหาเพื่อนมารุมตีเราอย่างเงี้ยฮะ เรากด Demonic Speed เลยครับ ไอ้ Blinding Speed อะครับ Fight First ตีก่อน เวลา Fight Phase ต่อไป กับอีกอันนึงครับ ติดเป็น Distortion ครับผม บวกหนึ่ง Attack บวกหนึ่ง Damage ให้กับอาวุธประชิด ซึ่งตัวนี้มันก็ตีประชิดแรงอยู่แล้ว แล้วบวก Attack กับบวก Damage อีก ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ครับผม ดังนั้นนี่คือแบบหายห่วงครับ ตัวของ Daemon Prince of Slaanesh with Wing นะครับ ตามนี้เลย โอเคครับ นี่ก็คือทัพของ Emperor's Children แบบประหยัด เออเขาเรียกอะไร เรียกว่าหาของง่ายดีกว่า แล้วก็เล่นง่าย ทุกอย่างหาได้จาก Combat Patrol กับ Unit Character แยกไม่กี่ตัวฮะ Daemon Prince ก็มีกล่องแยกอยู่แล้ว หาไม่น่ายากก็สองตัว แต่ค่อนข้างเล่นง่ายครับ หาของง่ายด้วย ลองดูกันก่อนได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครหา Noise Marine ได้เยอะจะเล่นบ้านอื่น เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนี่เอาบ้านแบบพื้นฐานก่อน Combat Patrol กับ Character จบประมาณนี้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Legendary War Game อีกครั้งที่สนับสนุนนะครับ ใครที่สนใจโมเดลต่างๆ สามารถกดซื้อได้ในลิงก์ก้าด้านล่างนะครับ ผมติดไว้ให้แล้ว สงสัยอะไรถามได้ในช่องคอมเมนต์ครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ